ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว โดยมีนายวิชุเวชชาชีวะ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาซากาวะโยชิโนริ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยามาโมโตะฮิโรฟุมิ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์มอริกาวะโทชิโอะ ดอกเตอร์มารุโมโตะชิสึเกะ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอกุโนะโยชิฮารุเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาซากาวะโยชิโนริและคณะเฝ้า ในโอกาสที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้รับการถวายรางวัลเหรียญเกียรติยศ Terpenes Essential Oils and Aromatics หรือ ที แอค Award เป็นครั้งแรกในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของสมาพันธ์และด้วยรางวัลดังกล่าวได้ถูกจัดตั้งเป็นครั้งแรก ทางสมาพันธ์จึงทำการสรรหาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมโดยละเอียด จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อแสวงหานักวิจัยที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับโลก เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานที่ทรงคุณค่าอันเหมาะสมกับรางวัลอันทรงเกียรติดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในครั้งถัดไปโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ โดยพระปรีชาสามารถและพระวิริยะอุตสาหะอย่างดีเยี่ยมในการทรงงานในฐานะนักวิทยาศาสตร์ จึงทรงได้รับการจัดอันดับจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาให้ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ สองเปอร์เซ็นต์ แรกของโลกในด้านเคมีเภสัชภัณฑ์และเคมีชีวโมเลกุลหรือเคมีอินทรีย์ต่อเนื่อง สาม ปี ในโอกาสนี้ด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ และทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์นายกสภาสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ทรงมุ่งเน้นในการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่จะเป็นผู้นำในด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยในอนาคตทรงหารือถึงความร่วมมือด้านวิชาการระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยโทกุชิมะเพื่อส่งหาแนวทางความร่วมมือที่ทรงมีกับมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้อันจะเป็นประโยชน์แก่ทั้งสองประเทศได้แก่การแลกเปลี่ยนนักวิจัยอาจารย์และนักศึกษาตลอดจนการจัดทำโปรแกรมการศึกษาแบบปริญญาเอกจากสองสถาบันที่นักศึกษาจะได้รับปริญญาจากทั้งสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยจากทางประเทศญี่ปุ่นด้วย ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดรอาซากาวะโยชิโนริ ประธานสมาคม Terpenes Essential Oils and Aromatics ของประเทศญี่ปุ่น รู้สึกซาบซึ้ง และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าเฝ้าหารือความร่วมมือในครั้งนี้
Professor Doctor Cho from Washington published many papers, as I told you, especially phytochemistry, including essential, essential oil, terpene, aromatic compounds, and alkaloids, as well as the, the very important environment, environmental scientists in the world.